วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปลา Fishing Village อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็ไปดูบรรยากาศด้านในกันเลย ด้านในงานเขาก็จะแบ่งเป็นด้านซ้ายก็จะเป็นพวกโซนของเล่นของกินของใช้ แบ่งเป็นหลายซอย ถ้าเป็นด้านขวามองไปก็จะเป็นพวกโซนของกิน เราก็จะไปเดินในซอยที่เขาขายของกินกันนะครับ ร้านค้าจัดว่าเยอะมากเลยน่าจะเป็นร้อยร้อยร้านได้ ของกินก็เพียบตลอดแนวเลย
วันนี้วันศุกร์ที่เรามาก็จะมีงานคอนเสิร์ตของบังบัตนะครับ วันที่ 6 แล้ววันที่ 8 ก็จะเป็นเสกโลโซ นี่ก็เป็นร้านอารังเปาไส้ยักษ์นะครับ ลูกละ10 บาท แล้วก็มีขนมจีบด้วย เราก็แวะกันที่ร้านปลาหมึกน้องนุ่น ปลาหมึกย่างไข่ เราก็สั่งปลาหมึกมานะครับ น้ำจิ้มรสเด็ด แล้วก็ดูกันต่อในโซนของกินนะครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจก็ยังแวะมาที่ตลาดปลาได้นะครับ งานเขามี 10 วัน 10 คืน ก็ยังทันอยู่นะครับ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ